แวววัน บทที่ห้า มิตรใหม่ กลางวันวันนั้น แวววันออกจากห้องเรียนเพื่อไปหาอาหารกลางวันรับประทานในซอยรวิวรรณขอตามไปด้วย เธอไปกินข้าวที่ไหนฉันไปด้วยคนสิ ในซอยฉันไปกับเพื่อนนะเธอกินลงหรือข้าวแกงในซอยที่นี่พวกกุลีเต็มนะสกปรกด้วยเดี๋ยวกระโปรงสวยๆเปื้อนหมดซอยก็เฉอะแฉะ กินได้สิ คงอร่อยนะฉันกินอาหารฝรั่งจนเบื่ออยากกินลูกชิ้นเนื้อวัวผัดพริกใส่หน่อไม้กับแกงส้มดอกแค อยู่บ้านไม่มีทางได้กินหรอกแม่ครัวเขาทำอะไรก็ไม่รู้เลี่ยนเลี่ยนแกงมันก็มันย่องมีแต่เนื้อข้นคลักคลักหวานหวานไม่เผ็ดเลยเพราะคุณพ่อท่านไม่รับประทานอาหารรสเผ็ดเธอรังเกียจไม่อยากคบฉันงั้นหรือถึงได้อ้างโน่นนี่รวิวรรณพูดตรงๆตามหัวใจ กระนั้นถ้อยคำที่เอ่ยถึงท่านบิดาก็ยังสุภาพด้วยความเคยชินหล่อนพูดเล่นได้สารพัดแต่กับท่านบิดาแม้เพียงเอ่ยถึงหล่อนก็ใช้ถ้อยคำที่ยกย่องเสมอเพราะเข็ดมาแล้วกับความกำเริบของคนบางคนรวิวรรณยังจำแม่สาวใช้ผู้ไม่รู้จักกาลเทศะนั้นได้ดี แม่ไปไหนรู้ไหม หล่อนถามสาวใช้คนนั้นเมื่อกลับถึงบ้านแล้วไม่พบท่าน ไม่ทราบฮะแม่คุณไม่ได้บอกไว้ไปเล่นไพ่เข้าวงญาติมิตรกับใครมั่ง เรียกท่านว่าคุณผู้หญิงท่านแล้วก็ไม่ต้องอวดรู้เดาว่าท่านไปทำอะไรไม่รู้ก็คือไม่รู้ หล่อนเอ็ดแม่สาวใช้อย่างนั้นรวิวรรณจึงถูกแม่นั่นเอาไปนินทาว่าหัวสูงถือตัวและยิงอย่างวายร้ายรวิวรรณจึงระวังเสียแต่แรกที่คบกับแวววัน แวววันมองหน้าเพื่อนใหม่ผู้มีชื่อคล้ายตนด้วยแววตาเฉยเมย ความรังเกียจนี่น่ะมีแต่คนรวยจะรังเกียจคนจนหรือคนมียศรังเกียจคนไร้ยศ ฉันเพียงแต่เกรงว่าเสื้อผ้าของเธอจะเปื้อนและเธอจะกินของสกปรกพวกนั้นไม่ลง ฉันอยากเห็นอะไรแปลกๆมั่ง ยำปูเค็มที่แม่ครัวเขาทำกินกันเองบางทีก็ยังอร่อยกว่าไก่อบที่ขึ้นโต๊ะเลยมันมีรสมีชาติดี งั้นก็ไปสิ แน่สีดามาแล้ว แวววันพยักพเยิดให้รวิวรรณมองสีดารวิวรรณหัวเราะกิ๊กออกมาทันที นั่นนะเหรอสีดานางสีดาของพระรามทำไมแกอ้วนปีอย่างนั้นล่ะน่าจะชื่อนางผีเสื้อมากกว่า เอ๊ะเธอนี่รูปมาทำนามธรรมของมันเลือกกันได้เมื่อไหร่ล่ะเสียมารยาทจริงแวววันว่าให้ตรงๆรวิวรรณหน้าชาอยู่ดีๆหาเรื่องให้ใครก็ไม่รู้มาว่าเอาเรื่องมารยาทคุณแม่ทราบเข้าคงเทศสักกระบุงเสียแรงเป็นลูกผู้ดี ขอโทษที่ว่าตรงๆฉันชอบพูดอะไรตรงไปตรงมาสีดาเขาไม่ชอบให้ใครล้อเขา แวววันกระซิบสีดาส่งเสียงมาแต่หน้าห้องเรียนไปยังหิวชะมัดเลยเราหิวมาตั้งแต่สี่โมงเช้าแล้ว เหลือบเห็นรวิวรรณเข้า อ้าวนั่นใคร เขาจะไปกับเราด้วยเขาชื่อรวิวรรณรู้จักกันเสียสิ สีดาเขาเรียนห้องวิทย์ จะเข้าคนละแผนกกับเราสีดามองรวิวรรณซ้ำหลายครั้งอดสงสัยอยู่ครามครันแม่คนนี้เมื่อเช้าเห็นนั่งรถเก๋งคันยาวเท่าบ้านมารู้จักกับแม่แวววันเข้าได้อย่างไรถึงกับจะตามไปกินข้าวแผงลอยด้วย อาหารที่รวิวรรณสั่งล้วนแต่ทำให้แวววันตกใจหล่อนสั่งอาหารเผ็ดน่ากลัวมาสองอย่างแกงส้มอีกอย่างและลงนั่งกินเอากินเอายังไม่มองหน้าใครพอๆกับสีดาที่สั่งข้าวราดแกงทีเดียวสามจาน และเมื่อสามจานนั้นหมดไปแล้วยังบ่นว่าไม่ได้ครึ่งท้อง อร่อยจังรวิวรรณชมเมื่อวางช้อนและดื่มน้ำแข็งเปล่าตามเข้าไป น่าเบื่อออกอาหารพวกนี้น่ะฉันอยากกินอาหารฝรั่งหรืออะไรแปลกๆมั่งกินแต่ข้าวข้าวข้าว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสีดาแย้ง แล้วคงมีโอกาสหรอกน่ากินแล้วจะเบื่ออาหารฝรั่งน่ะเลี่ยน แวววันส่งสายตาเรียกเด็กมาเก็บเงินแต่เด็กคนนั้นก็ตาสูงเดินมาที่รวิวรรณก่อน เท่าไหร่น่ะขณะที่นั่งรอเงินทอนรวิวรรณก็ต้องสะดุ้งสุดตัว ตายตายคุณเก๋ทำไมมานั่งกินข้าวราดแกงอยู่นี่ล่ะ ตายละลูกในพลคุณหญิงมานั่งกินข้าวกับผัดเผ็ดยำหอยไม่กลัวเสียเกียรติคุณพ่อคุณแม่ท่านหรือจ๊ะ เสียงของเด็กสาวคนนั้นไม่ใช่เบา หลายคนในร้านหันมามองสาวน้อยในชุดสีชมพูใสอย่างสนใจ ก็อยากกินเท่านั้นเองว่าแต่ทำไมจะต้องเสียเกียรติหล่อนโกรธจนหน้าแดงก่ำหล่อนจะเป็นลูกใครไม่ใช่เรื่องจะเอามาแฉกันกลางร้านข้าวแกงริมถนนในซอยไม่เข้าใจเลยว่าเพื่อนร่วมโรงเรียนคนนี้ชอบพูดพล่อยๆถึงพ่อแม่ของหล่อนเพื่ออะไร เกียรติของคนอยู่ที่ความประพฤติกิริยามารยาทไม่ใช่เรื่องที่เหลวไหลอย่างนี้ฉันอยากกินก็กิน เห็นถือตัวนักหนาลูกท่านนายพลคุณหญิง ลูกเจ้าลูกไพร่ก็คนทั้งนั้นฉันทำตัวอย่างคนอื่นแล้วแปลกตรงไหนเธอน่ะแปลกจริงเรื่องแค่นี้ก็ตื่นเต้นไปได้แล้วทีหลังไม่ต้องไปเที่ยวโพนทนาหรอกนะว่าฉันลูกใครฉันบอกเขาเองได้ แม่สาวน้อยคนนั้นสะบัดหน้าไปทันทีแวววันถอนใจหยิบเงินในกระเป๋าส่งให้ตามราคาที่ตนควรต้องจ่ายสีดาก็ทำเช่นเดียวกัน ไม่ต้องหรอกเธอฉันเลี้ยง ไม่ดีแน่เธอควรจะรับคุณเก๋เราเพิ่งรู้จักกันและอาจจะไม่ได้พบกันอีกเลยก็ได้ โธ่เลี้ยงเพื่อมิตรภาพไงล่ะ มิตรภาพไม่ได้เริ่มต้นมาจากเงินและไม่ควรจะเริ่มต้นจากเงินด้วย เอาไว้วันหลังสิฉันจะรับเลี้ยงเธอเมื่อแน่ใจว่าฝ่ายฉันจะมีโอกาสเลี้ยงตอบบ้าง ตามใจเธอนี่แปลกรวิวรรณรับเงินมาเก็บในกระเป๋าถือใบเล็กตั้งแต่วันนั้นรวิวรรณเริ่มแต่งตัวตามสบายกว่าเก่าเช่นสวมเสื้อเชิ้ตกับกระโปรงสั้นหรือเสื้อยืดราคาแพงแต่ดูลำลองนานทีจึงจะแต่งชุดสวยๆทั้งนี้เพราะมารดาทักว่าทำไมจึงงัดเอาเสื้อเก่าค้างปีมาใส่ดูไม่งามเลยรวิวรรณไปกินข้าวกลางวันกับแวววันเกือบทุกวันแวววันบอกไม่ถูกว่าชอบหรือไม่แต่ออกจะรำคาญอยู่ แวววันยังไม่รู้จักรวิวรรณดีพอจึงพาไปกินข้าวร้านเล็กๆที่สกปรกยิ่งกว่าเดิมเสียอีกอาหารตามร้านเช่นนั้นราคาถูกรสชาติก็พิลึกพิลั่นแต่แปลกรวิวรรณกลับชอบอกชอบใจรวิวรรณกำลังสนุกกับชีวิตอีกแบบหนึ่งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน สนุกกว่าการแอบเอารถของท่านบิดามาขับทั้งที่อายุยังไม่ครบพอจะทำใบขับขี่ได้แต่ตีหน้าตายขับผ่านตำรวจไปไม่เห็นตำรวจเคยเรียก อาจเพราะตัวสูงจึงไม่น่าสงสัยรวิวรรณชอบอาหารแปลกๆพวกนั้น ทั้งที่รู้ดีว่าสกปรก แต่ความอยากลองมีมากกว่าความรังเกียจ หล่อนเบื่ออาหารเลี่ยนๆที่บ้านแต่แวววันแสนจะเบื่ออาหารประเภทข้าวแกงเหล่านั้นอยู่บ้านกินจนเบื่อเต็มทีแต่ไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารแปลกๆได้จึงทนกินไปตามเรื่องดีกว่าปล่อยให้หิวนักเรียนคนอื่นมองเธอทั้งสองด้วยความแปลกใจไม่น่าจะไปด้วยกันได้เลยรวิวรรณคุยจ้อ แวววันนั่งฟังเฉยนานครั้งจึงจะขัดคอไม่ชอบใจก็ว่าเอาตรงๆไม่อ้อมค้อม พวกลักกะเพศมั้ง คนหนึ่งซึ่งแก่แดดกว่าเพื่อนว่าเราเคยอ่านพบในหนังสือและพวกผู้ใหญ่เขาพูดกันออกพวกโฮโมไงในหนังสือนิตยสารคอลัมน์เพศตอบปัญหาอะไรก็ตอบกันตรงๆเลย แก่แดดเพื่อนอีกคนว่า เรามาเรียนกวดวิชามีหน้าที่ขูดวิชาจากครูอย่าไม่ได้มีหน้าที่มานินทาใคร เดี๋ยวสอบเข้าไม่ได้จะต้องไปเรียนโรงเรียนราษฎร์เสียแปะเจี๊ยเป็นพันๆเรามาลูกคนธรรมดานะยะไม่ได้เป็นลูกนายพลอย่างเขาจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องนี้ โอ้ยแม่คนขยันพูดแค่นี้เป็นไรไปนะเอาแต่เรียนหนังสืออีแบบนี้ก็ไม่มีวันทันโลกตามใครเขาทันหรอกอย่ะคนสมัยนี้เขาต้องรู้อะไรหลายๆด้านไม่รู้บ้างหรือว่าโลกเขาไปกันถึงไหนแล้วพูดแค่นี้ก็ว่าแก่แดด บัดสีบัดเถลิงด้วยซ้ำไป คนรักการเรียนเอ็ดเพื่อน อ่านได้รู้ได้แต่อย่าเอามาว่าใครเขาพล่อยๆพูดไปแล้วมันไม่ดีกับตัวเองรู้ไหมเขาจะสนิทกันก็เรื่องของเขาระวังเหอะสอบเข้าไม่ได้แม่ด่าตายเราไม่ช่วยนะเออ แวววันไม่สนใจนักเรียนกวดวิชาร่วมห้องพวกนี้มากนักเรียนรวมกันเพียงเดือนเดียวแล้วต่างคนต่างไปอาจจะไปพบกันอีกในโรงเรียนเตรียมอุดมหรืออาจจะไม่พบกันอีกเลยตลอดชีวิตก็เป็นได้ส่วนรวิวรรณนั้นเธอเป็นคนไม่กังวลเรื่องของคนอื่นการดำเนินชีวิตแบบตะวันตกมานานปีในต่างประเทศทำให้รวิวรรณเฉยเมยได้เสมอในเรื่องรอบตัวเรื่องของคนอื่นรวิวรรณไม่สนใจและไม่กังวลว่าใครจะสนใจเรื่องส่วนตัวของเธอรวิวรรณมีเงินซื้อความพอใจได้ทุกอย่างต้องการอะไรแล้วต้องได้เงินทองเป็นเรื่องย่อย ขอคุณแม่ไม่ได้ก็ขอคุณพ่อ สิ่งเดียวเท่านั้นที่ท่านต้องการให้รวิวรรณปฏิบัติ คือเรียนหนังสือให้จบ มันสมองอันปราดเปรื่องของเธอ ความทรงจำอันเป็นเลิศ ไหวพริบพราว ทำให้การเรียนไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ สอบภาษาไทยตกคะแนน ภาษาอังกฤษก็ช่วยดึงให้ขึ้นไปได้ทุกที ถ้าสอบเข้าไม่ได้ก็เรียนโรงเรียนราษฎร์ ตอนนี้รวิวรรณกำลังสนุกกับการใช้ชีวิตแบบชาวบ้าน ซึ่งเธอไม่เคยพบมาก่อน ส่วนแวววันนั้นปรารถนาเพียงอย่างเดียว คือถีบตัวให้สูงขึ้น การคบกับลูกนายพลอาจช่วยให้แวววันรู้จักชีวิตมากขึ้นบ้าง ได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อน แวววันกลัวอยู่อย่างเดียวคือการดูแคลน แวววันไม่เคยเล่าเรื่องในครอบครัวให้รวิวรรณฟัง ไม่ปริปากเรื่องฐานะ แต่ก็ไม่ยอมให้รวิวรรณชักนำไปในเรื่องที่เสียเงินมาก ถ้าเราทำตัวแบบเดียวกับเขา เราจะไม่มีเงินจ่าย เขาจะดูถูกเอาได้ เราทำเฉยไม่รู้ไม่ชี้เสียดีกว่า ทำตัวตามปกติของเรา แวววันบอกตัวเอง เราจะไม่สนิทสนมกับเขาจนเกินไป แม้ว่าจะอยากรู้อะไรออกจะแย่ เราต้องดึงเขาลงมา ไม่ใช่เขาดึงเราไปตามเขา ยังไงยังไง คนจนต้องมีมากกว่าคนรวย ถ้าเราคบกันไม่ได้ก็เลิกคบกัน จะต้องห่วงไปทำไม เมื่อคิดได้ดังนั้น แวววันจึงวางตัวเป็นปกติอยู่ได้ เธอมีพี่น้องหรือเปล่า รวิวรรณนึกอย่างไรขึ้นมาไม่ทราบ ถามแวววันหน้าตาเฉย ฉันมีพี่ชายคนหนึ่งละ เขาเรียนทหารอยู่โรงเรียนนายร้อย ฉันมีน้องชายคนหนึ่ง เพิ่งเรียนอยู่มศหนึ่ง จะขึ้นมศสองปีนี้ ที่บ้านเธอเป็นสวนหรือ ปลูกอะไรบ้างล่ะ หลายอย่าง อันที่จริงสวนของแวววันปลูกพลูเป็นหลัก แต่แวววันไม่อยากต่อความยาวรวิวรรณคงไม่รู้หรอกว่าเขาปลูกพลูไปเพื่ออะไร สมัยนี้ชาวกรุงมีใครกินหมากพลูกันเมื่อไหร่ บ้านสวนคงสบายนะ มีท้องร่องให้กระโดด คงเย็นดี ฉันชอบ เคยไปค้างบ้านคุณน้าที่เมืองนนท์ สวนทุเรียนไง สบายจัง อยู่ริมน้ำ ลมเย็น ไม่เหมือนลมเทียมหรอก เป็นไง ลมเทียม แวววันงง ก็พัดลมนะสิ ลมพัดลมไม่ค่อยเย็น ยิ่งพัดนานๆ มันอุ่นจีเลย จะให้เย็นก็ต้องอยู่ห้องแอร์ แต่ก็อึดอัดหายใจไม่สะดวก บ้านสวนทุเรียนของคุณน้าของรวิวรรณคงไม่เหมือนบ้านสวนของแวววันเป็นแน่ แวววันมองเห็นภาพเรือนไม้สักทั้งหลังอยู่ริมน้ำ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อม มีไฟฟ้า น้ำประปา มีถนน มีรถ มีเรือ แต่บ้านของแวววันหลังคามุงจาก ส้วมโอ่ง ฝาส้วมใช้ทางมะพร้าวบังๆไว้ รวมกับทางหมาก บ้านสวนอย่างนี้คงน่าอยู่แต่ตามสายตาของทุกคน เหมือนบ้านของท่านขุนเจ้าของสวนที่พ่อแม่ของแวววันเช่าทำอยู่ ที่บ้านไม่สบายหรอกไกลเกินไปอยู่ห่างถนนรถตั้งกิโลต้องนั่งเรือหางยาว นั่งเรือหรือสนุกจังวันหลังให้เราไปเที่ยวด้วยนะอยากไปเที่ยวสวน แวววันมีสีหน้าปั้นยากไม่ตอบรับหรือปฏิเสธในทันที เดินไหวหรือนั่งเรือแล้วต้องเดินต่ออีกไกลมากทีเดียวอย่าเลยไกลมากลำบากเปล่าๆแหมไม่ไว้ใจใช่ไหมล่ะกลัวเราไปกินผลไม้หมดสวนหรือ เปล่าหรอกน่าไม่มีอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันไกล แวววันไม่ต้องการให้รวิวรรณไปเห็นสภาพที่แท้จริงของเธอแม้รวิวรรณจะมองออกว่าแวววันจนแต่แวววันก็ไม่ต้องการให้รวิวรรณรู้เรื่องของเธอจนสิ้นไส้สิ้นพุง การคบกันแต่ผิวเผิน แม้ว่าอีกฝ่ายจนแต่ไม่เคยเบียดเบียนฝ่ายที่รวยกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร แม้แต่สีดาแวววันยังไม่เคยชวนไปบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวและแวววันไม่เคยร่ำร้องไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนไหนด้วยเกรงว่าเขาจะขอไปเที่ยวบ้านของตนเป็นการตอบแทนบ้างสีดาต้องช่วยพ่อแม่ขายของในวันหยุดสีดาจึงไม่เคยคิดอยากไปเที่ยวสวนของแวววันจึงทำให้คบกันได้สนิทใจกว่าเพื่อนคนอื่น เขารู้ว่าเราจนก็พอแล้ว อย่าให้เขารู้ว่าเรากระจอกด้วยจะเหมาะกว่า ถึงวันเปิดรับสมัครสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมตอนเช้าแวววันกับสีดามาเรียนพิเศษตามปกติ ไม่เห็นรวิวรรณมาเรียนแวววันตั้งใจว่าจะไปสมัครวันท้ายๆเนื่องจากเกรงว่าคนจะแน่นแต่ต้องเปลี่ยนใจในตอนบ่าย ไปวันแรกๆนะดีแล้วไม่ต้องไปสอบที่อื่นคนสมัครเยอะแยะบางทีที่สอบไม่พอเขาส่งไปสอบที่อื่นที่เราไม่รู้จักที่ทางน่ะเรายิ่งโง่ๆอยู่ ไปไหนไม่ค่อยถูกถ้าเขาบอกให้ไปสอบที่โรงเรียนอื่นต้องแยกกันไปจะทำยังไง สีดาบอกแต่แวววันไม่ค่อยเชื่อตอนบ่ายรวิวรรณมาเรียนพอมาถึงเจ้าหล่อนก็ตรงเข้ามานั่งแทรกข้างแวววัน เมื่อเช้าไปสมัครสอบมาคนแน่นเป็นบ้ากว่าจะเลือกใบสมัครได้แทบตายซื้อแล้วยังไม่ได้สมัครเลย ทำไมล่ะ โธ่ขายใบสมัครก็เร็วแต่เวลาสมัครมันช้าต้องกรอกอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเธอมีรูปถ่ายพร้อมแล้วหรือ แล้วใบสุทธิประกาศนียบัตรสมุดพกอะไรพวกนั้นน่ะ แวววันถอนใจเมื่อนึกถึงใบสุทธิเมื่อตอนที่แวววันไปขอใบสุทธิจากอาจารย์ใหญ่ท่านมองแวววันด้วยสายตาไม่ชอบใจนัก โรงเรียนเรามีชั้นมศสี่ห้าทำไมต้องไปสอบเข้าที่โน่นด้วยถ้าจะเอาใบสุทธิไปเป็นหลักฐานสมัครเรียนก็ต้องลาออกเลยถ้าสอบเข้าไม่ได้ก็ไม่มีโอกาสมาเรียนต่อที่นี่อีกนะจะบอกให้ไปเรียนกรุงเทพนะค่าใช้จ่ายมากนะแวววันนักเรียนแย่งกันเข้ามากด้วยความหวังที่จะสอบเข้าได้มันน้อย เข้าไม่ได้แล้วจะทำอย่างไร แวววันไม่ตอบนอกจากยืนยันความตั้งใจเดิม แวววันอยากเสี่ยงการไปเรียนในสถานศึกษาที่มีนักเรียนเก่งๆมากๆนั้นทำให้นักเรียนต้องขยันเพื่อแข่งขันกันถ้าแวววันเรียนอยู่ที่นี่ไม่มีใครทาบแวววันติดความขยันขันแข็งคงเสื่อมไปมาก แวววันถ่ายรูปพร้อมไว้แล้วตั้งแต่ตอนขอใบสุทธิมีเหลือมากพอจะไปสมัครสอบรวิวรรณบอกให้รีบๆไปซื้อใบสมัครเสียแต่วันแรก ไม่งั้นเธอต้องไปสอบที่โรงเรียนอื่นเพราะที่นั่งไม่พอ แวววันไม่ได้เตรียมเงินมาซื้อใบสมัครมีพอแต่ค่าอาหารกลางวันและค่ารถค่าเรือกลับบ้านสีดาคงมีพอให้ยืมก่อนสีดาชอบพกเงินมากๆเสมอเพราะได้ค่าขนมเป็นรายเดือน บ่ายนี้ไม่มีวิชาสำคัญอะไรฉันจะไปส่งให้นะรวิวรรณอาสาแวววันรีบค้านอย่าเลยเมื่อเช้าเธอก็ขาดเรียนอยู่แล้ว ฮือฉันไม่อยากเรียนเท่าไหร่หรอกไปเหอะจะขับรถไปส่ง แวววันตาค้าง เอารถมาด้วยหรือก็คนขับรถเขาขับกลับไปแล้วมั้ง เปล่าวันนี้ขับเองจอดอยู่มุมตึกน่ะไม่ใช่ไอ้คันใหญ่เท่าบ้านนั่นหรอกฉันเอาคันเล็กมาไปเถอะนาจะอวดฝีมือขับรถสักหน่อยหัดมาตั้งนานแล้วคุณแม่ไม่ค่อยยอมให้ขับซะเลยกลัวอยู่เรื่อยเธอมีใบขับขี่แล้วหรือ ไม่มีหรอกอายุยังไม่ครบรวีวรรณอวดหน้าตาเฉย แล้วตำรวจไม่จับเอาหรือ ไม่ทำอะไรผิดใครจะมาจับล่ะถ้าเราโตพอจะหลอกว่าอายุเต็มสิบแปดแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพอเขามองที่วงกลมหน้ารถว่าใครเป็นเจ้าของรถเขาก็ปล่อยเราแล้ว หมายความว่าอะไร พอเขารู้ว่าเราลูกใครเขาก็ปล่อยใครเขาอยากจะหาเรื่องกับลูกนายทหารใหญ่ๆนะ เธอเคยถูกจับมาแล้วหรอ มือชั้นนี้รวิวรรณยกหัวมือนิ้วโป้งขวาจิ้มอกตัวเอง ไม่เคยเลยแต่พี่ชายฉันเคยโดนจับเรื่อง double park พอรู้ว่าเป็นลูกนายพลปล่อยเลยไปเถอะน่าวันนี้จะบริการ ขับเป็นแน่นะ แวววันถามซ้ำด้วยไม่แน่ใจ ไม่กล้าถามว่า double park ที่รวิวรรณพูดถึงคืออะไร โธ่เป็นสินาไม่งั้นจะมาได้ถึงนี่หรือ แวะมาแล้วตั้งกี่แห่งเช้าไปซื้อใบสมัครสายๆออกตระเวนหาร้านอาหารอร่อยๆมีเพื่อนติดรถไปตั้งขโยงไม่เห็นโดนอะไร แวววันจึงไปชวนสีดา สีดาดีอกดีใจมากที่จะได้นั่งรถยนต์ไปสมัครเรียนต่อ แหมวันนี้ได้นั่งรถเก๋งดีจังเลยว่าแต่ยารวิวันนั่นไม่พาเราไปลงคูแน่นะรวิวรรณพาแวววันกับสีดาไปถึงโรงเรียนโดยสวัสดิภาพท่าขับรถของเธอเก๋สมชื่อแวววันมองความคล่องแคล่วนั้นอย่างริษยานิดๆลูกคนรวยมีความเชื่อมั่นในตัวเองผิดกับเราที่ได้แต่หลบตาคนเพราะกลัวจะทำอะไรเปิ่นๆออกไปเขามันคล่องสังคมผิดกับเรา คล่องแต่ขุดดินกินหญ้า การซื้อใบสมัครเป็นไปอย่างเรียบร้อย คนมาซื้อใบสมัครตอนเช้าได้สมัครเรียบร้อยไปแล้ว แวววันมาซื้อเอาจนบ่ายจึงต้องเลื่อนไปสมัครวันหลัง แวววันยังจะต้องมาที่นี่อีกหลายหน กว่าจะรู้ผลการสอบ มาดูที่นั่งสอบ มาฟังผลขั้นต้น แล้วยังต้องสอบสัมภาษณ์ จะได้มาเรียนที่นี่หรือเปล่าก็ไม่อาจรู้ได้ แวววันมองตึกหลังโตในบริเวณโรงเรียน และในมหาวิทยาลัยข้างๆด้วยความหวัง ถ้าเราได้มาเรียนที่นี่ โอกาสที่จะเข้ามหาวิทยาลัยย่อมมีมากขึ้น เราอาจจะได้ไปยืนอยู่บนตึกสวยนั่นอย่างภาคภูมิ แต่มันก็เป็นเพียงความหวัง เราอาจจะสอบเข้าไม่ได้ก็ได้ กลับไปบ้าน แวววันระบายความไม่แน่ใจให้มารดาฟัง นางสวัยแนะนำในด้านการเรียนไม่ได้ นางก็แนะนำไปตามประสาของนาง ไปบนหลวงพ่อที่โบสถ์ดีกว่า บนสองวัดเลย ไม่ต้องทอไปถึงแปดริ้วหรอก ไกลไป ถึงท่านจะศักดิ์สิทธิ์มาก เราก็ไม่มีเวลาไปบนให้ท่านช่วย วันสอบก็อย่าลืมห้อยพระนางพระยาไปด้วย นึกถึงท่าน นึกถึงหลวงพ่อให้มากๆ เขาว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นัก ถ้าสอบเข้าได้จะถวายพวงมาลัยสามพวง ผ้าเหลืองผืนหนึ่ง และว่างๆ แม่จะพาไปให้หลวงลุงท่านเสกน้ำมนต์รดหัวให้ จะได้สมองใสๆ นั่นคือสิ่งเดียวที่แวววันอาจใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ในยามนี้ หล่อนทำตามคำแนะนำของแม่ ทั้งที่ไม่แน่ใจนัก ไปวัดเสี่ยงเซียมซี ได้เซียมซีข้อความดีก็สบายใจขึ้น เมื่อวานเราไปเสี่ยงเซียมซีมา แวววันบอกสีดาเพื่อนสนิทพร้อมกับเอาเซียมซีให้ดู ดีนี่มีหวังได้แน่ๆ ดูสิ ท่านว่าจะได้พบสิ่งใหม่ๆและอนาคตที่ดีงาม สีดาตื่นเต้น เราอยากไปเสี่ยงดูมั่ง แต่แหม ถ้าได้ไม่ดีเราคงกลุ้มแย่เลย สีดาหมุนตัวไปมาด้วยตัดสินใจไม่ตก ฮ่อ เราไม่กล้าไปเสี่ยงเซียมซีหรอก กลัว ช่างเถอะ เข้าไม่ได้ พ่อเราก็คงส่งไปเรียนโรงเรียนราษฎร์ได้ ยอมเสียแปะเจี๊ยสักพันสองพัน ก็มีที่เรียนเอง โรงเรียนราษฎร์บางแห่งคุณภาพเขาไม่เลวหรอกนะ พวกโรงเรียนฝรั่งน่ะ ภาษาดีด้วยสิ บางแห่งมีห้องทดลองวิทยาศาสตร์ทันสมัยเปียบเลย จริงสิ สีดาไม่ต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อขจัดความกลัวอย่างแวววัน หล่อนมีเงินเป็นที่ยึดเหนี่ยวที่แน่นหนาเพียงพอแล้ว